คะทีม
ยังเป็นแม่บ้านหลวงอยู่น้องเจนครับ
อ่าใช่แล้วค่ะคุณหลิม
สบายดีนะครู
ค่ะต่อไปเป็นทีมที่แปดนะคะ ชื่อทีมหอพักแม่วะนะคะ
มากี่คนนะ
ขับร้องโดยเด็กชายเตวิชานะคะมาในบทเพลง
หกคนครับเอาหกคนนะ ร้องเปล่าคะ
สามสิบ
สามสิบยังแจ๋
เดี๋ยวร้องเปล่าคะ เดี๋ยวร้องกัน
ว
เชิญครับ
เข้าทางแม่ๆเลยนะคะ
ไม่ต้องเบนกล้องมาตรงหนูนะ โอ้ยเบนไม่ต้องนานแล้ว
สวัสดีครับ
ภาษาอายุมากกว่าน้องเอ๋ยพี่มาสาวตาตาเด็ก น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย อย่าติอย่าตึงตึงตาน้องเอ๋ยขาวตาขาวตาโอย ยิ้มหวานจะด้วย ฟ้าป่วยยังมองตาแล้ว ใครจะเชื่อ แม่ อายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจนหน้าจี โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตาน้องเอ๋ยมามาเอาเมื่อตอนสามสิบ โตแม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิอย่าสวย ครับ ครับ โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วนักแจ๋วจนหน้าจีบ โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตาน้องเอ๋ยมามาเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิอย่าสวย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดอีกหนึ่งทีมนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านแม่บ้านหลวงส่งเข้าประกวดครับ
ขอบคุณครับ
เด็กชายเตวิชานะครับ อ่ะก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับน้องเจนครับ
การประกวดร้องเพลงรอบเพลงเร็วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะสำหรับทีมที่เก้านะคะ เตรียมพร้อมแล้วหรือยังเอ่ย นะทีมที่เก้านะคะ
ครับพบกับน้องวราพรแสงจันทร์นำภัยนะครับ
มาในเพลงนักร้องงานเลี้ยงนะคะ
นักร้องงานเลี้ยงครับผมเชิญครับ
บางหมดเลยสวัสดีค่ะ ไม่รู้ใครเป็นใคร <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ลุกขึ้นมาเหรอคะ
ร้องเพลงพอไปวัดไปวาแต่จับไม่ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องทุกที อาศัยว่าความจำดี ร้องไม่ผิดคีย์ไม่มีดำน้ำอยู่ห้องร้องคาราโอเกะแอคท่าทำเท่หน้ากระจกประจำรับตำแหน่งเป็นนักร้องนำทุกครั้งเมื่อยามเพื่อนพ้องเขาขอ หวัดดีค่ะ อัลโหล อัลโหล อยากให้โชคดีเพลงละจ้ะ ขอให้มีดนตรีเปิดมา สู้ตายค่ะ รวมแล้วลูกพี่ เป็นนักร้องยังมีงานเลี้ยง มีทนเสียงอยู่นอกสายตาแมวมอง ขึ้นเวทีบ่อยซะจนคล่อง บางเพลงร้องแล้วเพลอเต้นก็มี อยู่ที่ทำงานขาดความสนใจ พอได้จับไม้สงสัยจะดูดี รับแต่เสียงปรบมือมาทุกปี พอจบเพลงนี้ขออีกทีนะจ๊ะ งานปีใหม่วันสงกรานต์หรือที่ทำงานไปทัศนาจร คนเสียงดีเขาจองไม่ก่อน คนลูกคออ่อนต้องคอยเวลา รู้บทเพลงร้องกันเมื่อไร เวลาจับไม้ก็ใกล้เข้ามา รับฉันบ่อยจนไม่ค่อยขายหน้า ร้องไปร้องมาก็เพลอยึดเวที หวัดดีค่ะอัลโหลอัลโหลอยากให้โชว์กี่เพลงละจ๊ะ ขอให้มีดนตรีเปิดมา สู้ตายค่ะอยู่แล้วลูกพี่ เป็นนักร้องอย่ามีงานเลี้ยง มีทนเสียงอยู่นอกสายตาแมวมอง ขึ้นเวทีบ่อยซะจนคล่อง บางเพลงร้องแล้วเพลอเต้นก็มี อยู่ที่ทำงานขาดคนสนใจ พอได้จับไม้สงสัยจะดูดี รับแต่เสียงปรบมือมาทุกทีพอจบเพลงนี้ขออีกทีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พอจบเพลงนี้ ขออีกทีนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับบทเพลงนักร้องงานเลี้ยงนะคะ ของคุณหมอนะคะพี่ลินคะ
โรงพยาบาลท่าสองอย่างส่งเข้าประกวด <laughs> หมายเลขสิบของเรานะครับ อ่ะต่อไปเลยนะครับ
ค่ะลำดับต่อไป
นักร้อง ที่ส่งเข้าประกวดเป็นนักร้องชายกันบ้างครับน้องเจน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ก่อน
ชายนะคะ ชื่อทีมหอชายมอกนะคะ
อ่าโรงเรียนบ้านแม่กีส่งเข้าประกวดอีกแล้วครับ
ค่ะมาในบทเพลง
ขอสอดได้ไหม อ่ามาแล้วครับศิษย์ครูจานักมวยร้องเพลงครับ
ศิษย์นักมวยนะคะคนนี้
ถูกใจถูกใจ
เป็นนักมวยมาร้องเพลงนะคะวันนี้
แดนเซอร์ทีมนี้นะครับ แต่ละชุดไม่ซ้ำเลยครับอ่า
สวัสดีครับครับ ให้แต่ว่าอาป่าว่าอยากได้อิหยังเคยมีบอกสักครั้งไอ้สิปฏิเสธอย่าได้กระเป๋าใหม่สอยกำไรแหวนเพชรจะเก็บออมจะหนอเงินมาซื้อให้ ให้อย่าไปเห็นสวยมีสายไฟอ่อนไว้ว่าเดี๋ยวน้องไอ้สายสีเฝ้าหา โทษนะครับ เช็ดชูเวลาไอ้ก็บอกเลยว่า ยอมด้วยความเต็มใจ ที่ทำดีเลยมาก็มีเจตนา สิขออีอย่างจังอย่างก็แค่ปีละครั้ง ให้อายได้บอก โสดสาววันเป็นของขวัญได้บ่ไปบ่นางลายไปที่ทำดีเพื่อเธอกี่เหล่านำมุกอาจจะเจ็บไม่ท้ายเลินทันละสิบ่ได้พอกัน ขอโสดสาววันเป็นของขวัญได้บ่ขอพื้นที่ส่วนตัวออกมามวนมาเบาขอโสดชั่วเขาบ่ต้องมีผู้สาวที่ตัวตามเป็นเงา คือหมู่เขา แค่มือนี้มือเดียว ให้แต่ว่าอาป่าว่าอย่าไปหาหมู่ก็นางโหโหอยู่ว่าคือบ่แม่นบ่พอนำขอปีละเทืองเจ้าก็ยังโทรตามจะแม่นโทรนำโทรนี่แท้นอ โสดสาววันเป็นของขวัญได้บ่ไปบนลายไปที่ทำดีเพื่อ ที่เรานำมันละ เจอสหายเลอทลายที่บ่ได้พอกันโดน พอโสดสาว ของขวัญได้บ่ขอพื้นที่ส่วนตัว มวนมาเมา เอาไปบ่ต้องมีผู้สาวที่ตามตัวเป็นเงา คือหมู่เขา แค่มือนี้มือเดียว ก็มีเจตนา สิขออีกอย่างจังอย่างขอแค่ปีละครั้ง ให้อายได้บอก ขอโสดส
วันเป็นของขวัญได้บ่เป็นผู้นางไลวิธีทำดีเพื่อเธอที่เรานำมุนและจะเจ็บบ่ได้เจอสหายเกลือทั้งหลายที่บ่ได้พอกันโด ขอโสดสาววันเป็นของขวัญได้บอกก็พื้นที่ส่วนตัวออกมามวนมาเมาขอโทษชั่วเขาแบบพอต้องมีผู้สาวที่ตามตัวเป็นเงา คือหมู่เขา แค่มือนี้มือเดียว ขอโสด กินเหล้านำมุนแล้วจะใจบ่ได้เจอสหายเบลอทั้งหลายที่บ่ได้พอกันดอก ขอโสดจัง เป็นของขวัญได้บ่ขอพื้นที่ส่วนตัวออกมามวนมาเมาขอโสดตัวเขาแบบบ่ต้องมีผู้สาวที่ตามตัวเป็นเงา คือหมู่เขา แค่ปีละเทื่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จบลงไปแล้วครับสุดยอดสนุกมากครับกับนักร้องหมายเลขที่สิบนะครับ นักร้องนักมวย
ร้องนักมวยนะคะ
อ่า ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับ
ก็ไม่ทำ
ลูกศิษย์ครูจาเนี่ย
สวัสดีแม่แม่เลยลูกสวัสดีครับ
<laughs> ปาดพวงมาลัย
โอ้แม่ยกท่านใดนะคะ
รอบสุดท้ายจะหนักจะเต็มครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องหัวใจมอกนะคะ
ยังยังยัง อันนี้ประกวดอยู่
ช่วยรับมาเลยครับ มาลัยล้นคอ entertain ดีนะครับถ้ามีสามรอบเนี่ยน่าจะมันกว่านี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนำมวยขึ้นไปสักสามรอบนะคะคุณหลิน
ได้ครับผม อ้าวนักร้องทีมที่สิบเอ็ดนะครับ คืนนี้เรามีสิบสองทีมด้วยกันนะครับ ใกล้ครบรอบแล้วนะครับทีมที่สิบเอ็ดนะครับเชิญครับพร้อมยังครับ
มาช่วงท้ายแล้วนะคะ ทีมที่สิบเอ็ดค่ะ
พบกับมงคลวิเชียรชัยคีรีกับบทเพลง
รักจางที่บางประกงค่ะ
อ้าวโจโจ้นะครับสนุกสนานอีกเพลงครับ
สวัสดีครับ